วัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับเด้ออยู่หัวอยู่สวนเนื้อเก่านะครับพี่น้อง เนี่ยครับกะกักตัวอยู่สวนตะของนะครับ มื้ออื่นถ้าอาการดีก็สิตัดหญ้าตัดยูนะครับเพราะว่ามัน นับหญ้ายูก็หลายแล้วนะครับเด้อ หญ้าปรุงหลายแล้ว เพราะว่าวังหันนะครับฝนมันมา ติดต่อ ต่อเนื่องกันหลายนะครับหญ้าไอ้โดนนะครับหญ้ามันขึ้นนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งบักถั่วพุ้มนะครับเด้อ นี่ครับเบิ่งบักกันละมุดพี่น้องว่างหันผมปลูกไว้ยี่สิบกว่าต้นเด้อ คือผลมาจากไสบ่ดิผลมาจากผมเห็นผมปลูกอยู่นี่แหละ อยู่ข้าง อยู่หน้าบ้านต้นหนึ่งอยู่หลังบ้านต้นหนึ่งครับนี่ขนาดอยู่ติดกอไผ่นะครับมันก็ยังขึ้นให้เฮาได้อยู่ นี่เสียงอาจสิ บ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อเสียงมันอาจจะเป็น นั่นแหละครับคือคนเป็นหวัดแหละ นี่ครับหน่วยก็พอใช้ได้อยู่นะครับเด้อแล้วก็รสชาติหวานพร้อมนะครับเนี่ย รสชาติหวานนะครับอันนี้เพิ่งเป็นหน่วยแล้วก็กำลังแตก แตกต้นนะครับลำต้นหวานดีนะครับละมุดก็น่าสนด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมสิปลูกอีกประมาณอีกยี่สิบต้น รอบที่แล้วเอามายี่สิบต้นก็ปลูกไว้คิ้วทางปีนะครับ ทางตะวันตกไปละก็ ปลูกแซมกับต้นกล้วยนะครับ ก็คิดว่าติดเบิดแล้วนะครับพอดีปลูกเสร็จฝนก็มาพอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เหลืออยู่คูฟังทางพุ่นแหละครับคูสาลูก ลูกไอ้ที่สองต้นดูใหญ่นะครับบ่จะมาอีกจักยี่สิบกว่าต้น นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปทางชุมแพจังจะมาอีกอันนี้คือละมุดเดี๋ยวสิพาเบิ่งบักถั่วพุ่มนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับเด้อ หน่อไม้ก็บ่ทันได้กลนดินใส่อยู่ครับ หน่อไม้ นี่ ก่อนนี้บ่ทันได้กินหน่อนะครับปีนี้ พี่น้องเบิ่งตกมาปีนี้ครับต้นไม้ต้นไหลเฮาอึคือเบิดนะครับส่วนบักทันสามต้นนี้เสียวออกเด้อครับเด้อนี่ แล้วทีนี้แหละ บักซูมออกก็จะได้ดึงออกมาทางนี้นะครับจะได้สุมจะได้เอาไปเฮ็ดทานไปนะครับพวกงามัน เฮาจะได้ตัดลงนะครับตัดลงเพื่อได้เฮ็ด นี่แหละบ่แน่อาจจะได้เฮ็ดห้องน้ำซื้อนี่จัก สามสี่ห้องนะครับตรงนี้ นี่พอพอน้ำไหลก็สิไหลลงไปพุ่นนะครับเบิ่งปลาพยุงเฮาครับพี่น้อง ปีนี้เป็นโฮมเบิดเลยนะครับพี่น้องสังเกตได้นะครับ นี่ เบิ่งเพียงบักขามป้อมนะครับบักขามป้อมยักษ์นะครับเด้อปีนี้ ขามป้อมยักษ์ใต้นั่นก็เป็นพืชอย่างอื่นไปอีกนะครับยางนาอีกนะครับนี่ คือเป็นป่าขนาดย่อมย่อมได้อย่างดีนะครับ ตรงนี้ นี่ข้างในนี่ ข้างในเป็นป่าหวายนะ <laughs> ป่าป่าป่าหญ้ายังก็ เหี่ยวหมูที่เขาเอิ้นนั่นแหละ ป่าพยุง แล้วก็มีของกินผสมไว้น้ำนะครับเด้อ ขามคลองไปพุ่นเอ้ยขามป่าไม้เป็นนี่ก็เป็น เป็นหนองน้ำหนองปลาเฮานะครับ ก็ล้างบ่อเรียบร้อยนะครับโซนทางนี้ ก็นี่แหละว่าสิตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด อันนี้บักทั่วทุบักทั่วภูมิแรงนะครับเด้อ ตรงนี้ ดกเบอร์ดกพี่น้องเบิ่งเอา นี่ บ่อันนี้คือปลอดสาร เลยนะครับ นี่บ่ได้ฉีดหยัง แต่น้ำก็ยังบ่ได้หดนะครับนี่อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ บักทั่วภูมิขาว กรอบนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ถ้ามันถืกฝนมันสิแตกบักบักคักเลยแหละพี่น้อง แตกกิ่ง แตกก้านแตกเขี้ยออกบักคักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง จักหน่อย โอ้สะอ่อนหญ้าเป็นเอาไปเกี่ยวไปให้งัวพี่น้องเบิ่ง นี่ อืม พยุงปีนี้ครับปลูกแป๊บเดียวพี่น้องเบิ่งผิดหูผิดตา ต้นแดงต้นยางนานะครับตลอดคิว นะครับ นี่เบิ่งบักถั่วเฮาเด้อ พอตำแล้วก็มีนะครับเด้อ หลายๆเพิ่นผลสั่งอยู่นะครับเด้อแต่ว่าผมก็นี่แหละเดี๋ยวจะให้เด็กน้อยไปส่งให้ดอก พวกบักถั่วนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวโลออกก็จะได้เอารถไถมาไถปลูก นะครับเพราะผมจะบ่ได้ปลูกพืชยืนต้นบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อว่าเฮาได้ ก่อสร้างนั่นก่อสร้างนี่นำบริเวณคูสระนะครับเด้อเฮาก็เลยปลูกไม้ยืนต้นที่ว่า อายุยืนบ่ได้นะครับเฮาต้องปลูกพืชอายุสั้นนะครับ นั่นแหละมัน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 ปลูกเพื่อเฮาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับเพื่อใช้พื้นที่ ในคูสระนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยนี่แหละ เลือกที่ที่ปลูกพืช ไอ้ ไม้ยืนต้นเวลาบริเวณขอบสระเฮาตรงกลางเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเฮาสร้างเรือนก็ได้นะครับ สร้างนู่นนี่นั่นก็ได้ที่บ่ใหญ่จนเกินไปนะครับหรือสร้างคอกเป็ดคอกไก่ก็ได้เบิดนะครับ นี่ ตัวผมเฮาอันนี้คือเป็นแบบปลูกแบบ คือว่าไงเพิ่นหว่านเอาเลยนะครับ หว่านเอาทิ้งเอาทิ้งทิ้งของกว้างเลยนะครับนี่มันก็ยังงามนะครับ นี่ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ถั่วพุ่ม อืม หญ้าเนาะพี่น้องเบิ่งข้างในนะ เป็นตาตัดให้งัวอย่างดีนะครับ นี่ครับเขียวก็ยังได้หว่านปุ๋ยแต่ว่าพอได้หว่านปุ๋ยได้ครับเด้อบักถั่วหมู่นี่ เบิ่งเบิ่งดูของเขาครับ เนี่ย พอตำแล้วก็มีนะครับเด้อ อีกจักสองสามมื้อก็มาเก็บไปตำได้แล้วนะครับนี่ตรงนี้ โอ้ยแต่มันงามแห้งแท้ อันนี้คือปลอดสารนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้ เนี่ยเบิ่งความดกของเขาครับพี่น้อง เบิ่งเอารถ ดกบ่ดก ดกคักดกเนี่ย บักม่วงอะตอนนี้ห่อเบิดดอกพี่น้องก็ว่าสิห่อเรื่อยๆนี่แหละ ระหว่างเฮากักตรงกักตัวนี่แหละ นี่ก็สูบน้ำลงใส่ นี่แหละครับ คูใหญ่เลยนะครับเนี่ย มื้อวานเนี่ย แต่ก็ฮอดแต่แล้ว มื้อนี้นะครับ เก็บบ่อเรียบร้อยนะครับพุ่นละน้ำก็ลงไปพูนแล้วครับพี่น้องข้างล่าง นี่แหละลงไปพุ่นเบิดเลยนะครับ พวกน้ำพวกหยังก็ลงไปพุ่นเบิดแล้วครับ ไปออกกันอยู่พุ่นเบิดนะครับ นี่แหละก็พาเบิ่งบักถั่วนะครับเด้อ ตก จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งความดกของเขา เป็นตาเอาแนวไว้อยู่นะครับเด้อนี่ <laughs> เบิ่งนะ เห็นบ่ครับ ความดกของเขา มึงพี่น้อง มันคักกว่าสายไหมพุ่นเด้ผมว่านะ เอ้ย อันนี้แค่ว่านนะครับบ่ได้ปลูกบ่ได้บ่บ่ได้เหน็บในนะครับเด้อว่านเอาเลยนะครับนี่ อันนี้คือกรณีว่านนะครับนี่ บัดที่นี่เบิ่งในเบิ่งเบิ่งดอกเขามันขึ้นแหย่กันอยู่นะครับ กำลังติดหมากหน่อยๆนะครับเด้อ ตุ้มอยู่ข้างล่างก็มีอีกนะครับนี่เห็นบ่นะ บ่แม่นว่าติดแต่ข้างเทิงนะครับข้างล่างก็ยังเป็นดอกให้เราอีกนะครับเด้อ แป๊บเดียวก็ได้เก็บขายเลยครับเด้อถ้ามันได้เป็นจังซี่แล้วบ่โดนนะครับมันใหญ่เร็วอยู่เด้ แล้วมันก็สิออกมาเรื่อยๆนะครับเด้อ ถ้าเราบ่เก็บถ้าเอาแนวเลยมันสิบ่ออกดอกให้เราดูเด้อครับเราต้องเก็บเรื่อยๆเนี่ยส่ำนี้ก็พอตำนะพี่น้องเด้อ พอตำพอกินกับลาบกับก้อยได้แล้วครับเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ผมมักแต่ใบมันนะครับเขียวดี คือจังมันถืกฝุ่นนี่หยังจักอย่างแต่ว่าบ่แม่นนะครับมันเป็นจั่งซี้ของเขาเอง มันเขียวจั่งซี้ของเขาเองนะครับ เบิ่งการติดดอกติดหยังของเขานะครับเด้อ มันติดดีตาสะออนดีนะครับนี่ ปลูกบ่ยากแม่นบักถั่วพุ่มนะครับ แต่ว่าก็ระวังพวกพวกเพลี้ยนะครับเด้อ เพลี้ยพวกเพลี้ยน้ำตาลนะครับเด้อมัน ประเภทบักถั่วมันพวกเพลี้ยพวกหมู่นี้มันมาอยู่แล้วนะครับ เพลี้ยน้ำตาล เนี่ยที่มันเป็นเพลี้ยดำนะครับ เพลี้ยดำเพลี้ยหยังจั่งซี้นะนั่นแหละเราต้องเอาให้อยู่นะครับต้องเอาให้เป็นนะครับ ถ้าเราจะเอาหมู่นั้นอยู่ปุ๊บแล้ว บ่มีปัญหานะครับ ถ้าเอาเพลี้ยตัวนี้อยู่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้นี่บ่ทันได้เห็นมีเลยนะครับนี่นี่ อันนี้บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาเลยเด้อครับนี่ แต่ว่าเพลี้ยเพื่อคือบ่เห็นมีเลยนะครับ อืม ลูกยาวอยู่นะครับเด้อ เป็นแขนก็มีนะครับเด้อ เนี่ยเป็นแขนก็มีนะครับ ถั่วพุ้มเขา นี่ พี่น้อง เอฟ ซี เขาก็ เอาไปปลูกกันหลายนะครับผม เอาไปปลูกกันก็จน โอ้ขายได้เงินหลายบาทแล้วมั้งปานนี้นะครับที่เพิ่นสั่งไปปลูก กันนะครับ ทั่วแทบแทบทุกจังหวัดนะครับเพิ่นเอาไปปลูกกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะผม บ่กี่หน่วยนะครับผมเอามาปลูกนะครับผมสะสมมา หรือผมจำบ่ได้จักผมเอามาจากทางใดดอกพี่น้อง ที่นี่ผมก็เลยเอามา ปลูกใส่หลุมไว้ นะครับ ทยอย ทยอยไอ้ผสม เก็บรักษาพันธุ์พื้นบ้านของเราไว้นะครับ ก็เท่าทุกมื้อนี้แหละครับไปทั่วประเทศแล้ว ทุกมื้อนี้ ย้อนว่าผมเก็บผสมไว้แล้ว หลายๆคน ปากใดเสียงใดก็ว่าแตะกอนสมัยแตะกอนเป็นเด็กน้อย อยู่ไร่อยู่นา ปลูกไว้กิน ได้กินตลอดเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับสมัยอั่น เป็นเด็กน้อยเพิ่นนั้นเพิ่นว่าอยู่นำกระท่อมนาปลูก ปลูกทิ้งไว้เก็บกินบ่หวาดบ่ไหวเพิ่นว่านะครับ ทุกคนเพิ่นเว้าให้ฟังนะ แต่ก่อนเคยเคยปลูกอยู่แต่เดี๋ยวนี้หาบ่มีแล้วว่าซั่นว่าบักถั่วพันธุ์นี่ ตะกี้ปลูกไว้เถียงนาเก็บได้สองสามเดือนก็กินบ่เบิดว่าซั่นว่าเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็นำหามาแต่โดนแล้วหาลางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะครับ นี่แหละหัวตามาโผล่ว่าซั่นว่า มันเป็นบักถั่วพันธุ์โบราณเนาะพี่น้องเนาะ พันธุ์พื้นบ้านโบราณ รสชาติของเขาก็หวานกรอบนะครับ นี่ นี่ ถ้างามอีหลีมันขึ้นข้างเลยนะครับผมจะบอกให้บักถั่วหมู่นี่ ขึ้นข้างก็บ่แม่นหยังนะครับมันมันขึ้น มันขึ้นมันก็ออกหน่วย เป็นบักถั่วพุ่มคือเก่านะครับ บักถั่วหมู่นี่ เบิ่งเอาโลดความดกของเขา หมู่บ่ขึ้นข้างมันก็ตั้งเป็นถั่วพุ่มนะครับข้อดีของเขาขึ้นข้างอะไรพร้อมนะครับมัน คือมันงามหลายมันไปเรื่อยๆนะครับมันมันเคลียร์แล้วหน่วยเขาก็ออกให้เราเรื่อยๆนะครับ เนี่ยหมู่นี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ความดกของเขานี่บ่ต้องคุยกันได้แหละ หมู่นี่ กำลังขึ้นนะครับนี่แล้วก็บ่ได้เสียหญ้าได้หญ้าพร้อมนะครับนี่ หญ้าก็ยังหงตึงอยู่แต่ว่ามันก็สู้กับหญ้าได้นะครับ มันสู้กับหญ้าได้นะครับเด้อ มันก็เกิดแจมหญ้านะครับ นี่ น้ำก็บ่ได้หดนะครับนี่ ดินแตกเขือบยุ่น น้ำก็บ่ได้หดหยังก็บ่ได้หดนะครับตรงนี้ แล้วก็สิไถปลูกเพิ่มอีกนะครับ อืมแต่ ต้นไม้ไหมพี่น้องให้ไว้ครับ ต้นพะยุงผมไหมข้าวเดียวไหม บักขามป้อม บักขามป้อมบ่ทันกินพ่อหน่วยอยู่ มีหอดสองสามต้น แต่ว่าสะเดาเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาปลูกไว้นี่ นี่ สะเดาอันนี้ก็ถวายพันธุ์ขาวผ่องกันบ่พี่น้องเป็นตาปลูกทิ้งไว้อยู่ ได้กินก้อนมันก็เมืองเขานะครับ ดูนี่ หลายมีอยู่หลายต้นอยู่นะครับ ส่วนบ่อปลาเขากะนะครับล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิปล่อยไว้จักเป็นอาทิตย์พุ่นนะครับ จักมันสิแห้งบ่แห้งแล้วก็จังสิเอาน้ำลงแล้วก็สิเอาปลาเอาปูปลามาลงนะครับผม เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเกษตร เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแน่ นะครับผู้ผู้ใดมั่นแน่ก็สิเฮ็ดถูกดูเอิ้น ถูกเร็วกว่าเขานะครับ <laughs> แล้วก็สิได้ นะครับมีรายได้หลายกว่าหมู่ถ้าผู้ใดมั่น ยังเฮ็ดให้ม่วนนะพี่น้องแล้วเกษตร นี่ ถั่วพูโอ้เห็นแล้วสะอ่อนพี่น้องเด้อ นี่ กินกับขนมเส้น กับลาบนะครับก็แซ่บคือกันนะครับเด้อ กล้วยพี่น้องมึงกล้วยมันแตก มันอยู่โพ้นนะเบิ่ง กล้วย ต้นไม้ต้นไหล ผสมผสานกัน หญ้าพร้อมนะครับ <laughs> ข้างหลังไปเลี้ยววัทลุกันแล้วนะครับ ปีกายนี่ปีก้อนนี่ก็ยัง เลี้ยวสอดเห็นสาเห็นหยังเบิดโดนี่ครับ ได้เชยคอเบิ่งแล้วนะครับต้นไม้เฮาเอื้อนสาเฮาเลี้ยวฮอดบ่เห็นน้ำมันมันปกคลุมเบิดแล้ว แต่ว่าอีกต่อไปถ้ามันสูงขึ้นมันก็สิมองทะลุนะครับ นี่ ฝั่งทางนั้นก็ปลูกกระท่อม เสร็จแล้วก็ ปลูกกล้วยก็ทันได้ปลูกอยู่พี่น้องเด้อแต่ว่าก็น่าจะบ่เกินนี่แหละ ภายในเดือนนี้แหละได้ปลูกแท้กล้วยเฮา นี่ ถ้าผู้ใดนี่แหละอยาก ปลูกอย่างหยังก็จังนี่แหละเขามาเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อมันปลูกบ่ยากดอกบัก บักถั่วพุ้มเฮาซื่อ วันตาดินซุ่ม ปลูกลงไปมันแตกโลดดอกบักถั่วพุ้มเฮา นี่ ถั่วพุ้มพันธุ์พื้นบ้านขาวกรอบนะครับแซ่บ นี่ปลูกได้ทุกพื้นที่แหละเก็บได้โดนนะครับผม ตามอายุตามพื้นที่ไปนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาพ้อกันอีกนะครับเด้ออยู่ในสวนนะครับอีก สิบมื้อเต็มๆนะครับ <laughs> สิบกว่ามื้อพอละครับอยู่ที่ต้องถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่ทุกมื้ออยู่นี่ นี่ สิบมื้อเต็มๆเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ